อิฐพระองค์ดำ ตอนที่ 26 ก่อนพลบค่ำ ค่ายหนุ่มศึกหาญเมืองหาง บนบ้านพักพลุกพล่านเพราะฝ่ายจัดเลี้ยงกำลังเตรียมข้าวปลาเพื่อการเลี้ยงรับรอง กลุ่มนักข่าวเห็นว่าไม่สะดวกจึงชักชวนกันลงมาข้างล่าง เอาละทุกคน เราควรเริ่มงานกันได้แล้ว แดนในฐานะหัวหน้าทีมเอ่ยขึ้น ประจวบจับคู่กับเบกกี้ กลับไปเก็บภาพพระเจดีย์ยามโพล้เพล้ให้ใช้แฟลชช่วย ผมต้องการรูปที่คมชัดบอกเล่าเรื่องราวชัดเจน อย่าอุตริถ่ายเชิงอาร์ตเด็ดขาดนะจวบ กำชับเป็นพิเศษแก่เจ้าจอมเพี้ยน อีกอย่างที่สำคัญมากงานนี้ห้ามชกกันเด็ดขาด หากเกิดเรื่องอีกผมส่งกลับทั้งคู่เข้าใจไหม เข้าใจพี่ เจ้าตัวน้อยที่ปลดแว่นกันแดดออกแล้วเพราะเริ่มมืดรับคำอ่อยๆมองหน้าคู่กัดนิดหน่อย แม่มสาวแซงยกกำปั้นขึ้นเป่าตรงสันหมัดสบตาอย่างยั่วแกมเย้า คุณล่ะเบกกี้ แดนหันมาถาม แม่มสาวสะดุ้งเล็กน้อยรีบแบหมัดเป็นฝ่ามือ ทำทีเหมือนดาวยั่วเป่าจูบให้พระเอกในหนังคาวบอย โอเคฉันกับจวบเป็นเพื่อนรักกันแล้วแดนใช่ไหมจวบ ใช่แล้วเบกกี้ เจ้าจวบรับคำ แดนหยุดจุดบุหรี่สูบแล้วสั่งต่อ ส่วนธนงคุณไปกับผมเก็บภาพค่ายทหารและก็อย่าลืมพวกคุณคือนักข่าวสงครามฝึกหัด ไม่ใช่ช่างภาพฝึกหัดอย่าลืมความเป็นนักข่าวหาข่าวด้วย แต่เรื่องภาษาละแดน แม่มสาวนิ้วหน้าภาษาไทยกรุงเทพฉันพูดได้ฟังได้ แต่ภาษาไทยใหญ่ฉันแย่ เอางี้แล้วกันคงต้องขอความร่วมมือจากครูแสงคำให้ครูเขาจัดหาคนที่พอจะพูดภาษาไทยกลางได้ วันนี้คงไม่ทันสัมภาษณ์ใคร ยกเว้นตอนกินเลี้ยงซึ่งแสงคำ คงอยู่ทำหน้าที่ล่าม เรื่องรูปต้องฉับไวไม่มั่วไม่ฟุ่มเฟือย เรื่องข่าวต้องชัดเจนตรงประเด็นเรามาทำข่าวไม่ใช่หาพล็อตเขียนนิยายหรือ หาความบันดาลใจเขียนบทกวี ตวัดสายตามองหน้าเจ้าตัวน้อย ยกข้อมือดูนาฬิกา กว่าการเตรียมอาหารจะเสร็จอย่างน้อยก็คงครึ่งชั่วโมงอีกครึ่งชั่วโมงมาพบกันที่นี่ พูดจบ แดนคว้ากล้องบนโต๊ะสนามที่ทำจากปีกไม้แผ่นใหญ่ งานการเริ่มต้นแล้วเบกกี้ไม่ค่อยแปลกใจต่อท่าทีที่เปลี่ยนไปของแดน เคยร่วมงานกันมาแล้วในเวียดนาม ยามทำงานแดนจริงจังและมุ่งมั่นเสมอ ประจวบกับธนง เพิ่งได้รับโอกาสเป็นนักข่าวสงครามฝึกหัด แดนคือมือดีคนหนึ่งที่ไทม์โพสต์ภาคภูมิใจ พ่อมดทอมถึงกับเรียกพี่แดนของพวกเขาว่าลูกชาย ทั้งคู่ลอบกำหนดจดจำวิธีทำงานของลูกพี่คนนี้ไว้ แดนเดินออกจากตัวค่ายพร้อมกับกล้องถ่ายรูปที่ติดขาตั้งเรียบร้อย นักข่าวสงครามมือฉมังของไทม์โพสต์เริ่มตั้งกล้อง เริ่มเก็บภาพสภาพแวดล้อมต่างๆรอบค่าย รู้สึกรำคาญตัวเองในสภาพแสงใกล้จะมืดอย่างนี้ หากเป็นเมื่อ 2-3 ปีก่อนเขายังสามารถถ่ายโดยการตั้งสปีดชัตเตอร์ที่1 วินาที โดยการถือกล้องด้วยมือเท่านั้นแต่มาเดี๋ยวนี้เขาต้องใช้ขาตั้งกล้องช่วยมือเขาไม่มั่นคงเหมือนตอนหนุ่มๆอีกต่อไปแล้ว เขาเริ่มแก่แล้วใช่ไหม ก็คงใช่ อายุมีเลข3นำหน้ามา3 ปีแล้วหากเป็นนักมวยคงถูกห้ามขึ้นเวทีแล้ว ผู้คนยังคงเดินผ่าน ไปมาที่จุดที่แดนตั้งกล้องบ้างหยุดมองบ้างซุบซิบแต่คงไม่นินทา อาจแปลกใจ อาจสนใจใครรู้เท่านั้นเอง ที่กล้าหน่อย ก็ถามเขาด้วยภาษาไทยใหญ่ที่ค่อนข้างเข้าใจยากสำหรับเขา อย่างคำว่า กว่าเหรอ ตีเฮ็ดสัง กว่าจะรู้ว่าเป็นคำเดียวกับ ไปไหนทำอะไร ก็เล่นเอางง เลยเข้าไปในค่ายชายหน้าเหี่ยวเดินเข้ามาหาแล้วทักทายโกทุนถือดอก กล้วยไม้ป่าสีขาวแซมม่วงมาด้วยช่อหนึ่ง นายแดนถ่ายอะหยัง โกทุนพยายามพูดไทยใหญ่ผสมไทยล้านนากับเขา แดนบอกว่าถ่ายรูปรอบๆค่ายจะเอาไปลงข่าว แดนเองพยายามใช้คำง่ายๆผสมปนเปคำเมืองเชียงใหม่กับลาวหนองคายให้มั่วไปหมด แต่แปลกแฮะโกทุนกลับรับสารได้ง่ายกว่าภาษาไทยแบบที่ใช้กันในกรุงเทพ แดนเองใช้ภาษาเป็นเครื่องมือทำมาหากินแดนเข้าใจดีว่าภาษาไทยกรุงเทพ สูญเสียลักษณะดั้งเดิม ที่เป็นตัวร่วมของภาษาไทยถิ่นต่างๆไปนานแล้ว แต่ภาษาไทยอื่นๆอย่างไทยใหญ่ไทยล้านนา ไทยอีสาน ยังรักษาลักษณะดั้งเดิมที่เป็นตัวร่วมกัน ไว้ได้ หากใช้คำง่ายๆที่ส่วนมากเป็นคำร่วมภาษา ไม่ใช้คำเฉพาะของแต่ละถิ่นมากมายเกินไป ก็สื่อสารกันได้ไม่ค่อยมีอุปสรรคมากนัก โกทุนมาฮอดแต่เฮอหือ แดนถามโกทุนมาถึงนานแล้วหรือ ชายหน้าเหี่ยวยิ้มระ โกทุนมาฮอดแต่เฮิงแล้ว ก่อนตะวันเที่ยงแล้วนายแดน แล้วนางฟ้าของโกทุนหายไปไหน เป็นใดบ่ออกมาถ่ายรูปกับนายแดน นางฟ้าของโกทุนคงอยู่ที่เรือนรับรองที่โน่น แดนบอกและชี้มือไปยังเรือนพักรับรองที่เห็นอยู่ริบๆเหนือโรงเรือนยาวๆขึ้นไป โกทุนฝากดอกไม้ไปฮื้อนายหญิงนางฟ้าด้วยเน้อนายแดน ชายหน้าซีดถึงแม้หน้าจะเหี่ยวผิดวัยยื่นดอกกล้วยไม้ป่าในมือให้แดน ชายหนุ่มยิ้ม แดนไม่มีความรู้สึกหึงหวงอะไรต่อนักรบ ไร้จริตมารยาผู้นี้แม้แต่น้อย แดนเข้าใจดีถึงความรู้สึกที่แสนจะงดงามและบริสุทธิ์ของนักรบ เมืองดงที่มีต่อเบกกี้ นึกๆก็อดขำไม่ได้หน้าเครียดคลี่ออก เจ้าจวบกับโกทุนต้องชะตากัน เจ้าจวบเรียกเบกกี้ว่าอีแมมปีศาจแต่โกทุนกลับเรียกเธอว่านายหญิงนางฟ้า โกทุนเอาไปให้เองสิ โอ้ยโกทุนไปบ่ได้ เฮือนน้ำรองเป็นเขตห่วงห้าม คนจะเข้าไปได้ต้องเป็นนายทหารโกทุนเป็นพลทหารเข้าไปจะมีความผิด อะไรกัน โกทุนเป็นเพียงพลทหารเองหรือ เอาแล้ว พอแล้วนายแดนเอ๋ย ผู้กองจะให้โกทุนเป็นนายสิบโกทุนบ่เอา โกทุนบ่ชอบมีลูกน้องเวลาโกทุนวิ่งมันวิ่งตามโกทุนบ่ทัน นักรบกระรองแต่งตัวแทบเรียกว่ากระรุ่งกระริ่งหายลับไป ชายหนุ่มก็มองช่อกล้วยไม้ป่าในมือ ถึงเป็นเพียงกล้วยไม้ป่าแต่มันงามซื่อๆง่ายๆชัดเจน ข้อสำคัญมันมีกลิ่นหอมจรุงใจ หัวค่ำที่ค่ายเมืองตวน ทหารเกือบพันนายเดินขวักไขว่ไปมาลูกหาบถูกคัดออกเหลือแต่ชายฉกรรจ์อายุไม่เกิน30ปีการคัดเลือกเป็นไปอย่างเคร่งครัดในหลักการไม่มีการรับสินบนไม่มีการข่มขู่คุกคามไม่มีเสียงตุบตับและเสียงร้องคราง ไม่มีเสียงปืนเปรี้ยงป้างพร้อม การจากไปของชีวิต ไม่ผิดจากหมูหมา มีแต่เสียงสรรเสริญผู้บัญชาการรบคนใหม่ ได้ยินไปทั่ว ผู้การทินทินอ่องแต่งชุดนายทหารเต็มยศ สวมทับด้วยโอเวอร์โค้ท ดูน่าเกรงขาม ท่านเดินตรวจความเรียบร้อยไปทั่วค่ายโดยมีทหารองครักษ์สองนายติดตามคุ้มกันใกล้ชิด เมื่อเดินผ่านไปถึงที่ใดทหารแต่ละนายทำความเคารพ จากการรายงานของคินเอผู้กองหนุ่ม เช้าวันอังคารสามารถเคลื่อนกำลังพลได้ ท่านเดินก้มเล็กน้อยลอดเข้าไปยังเต็นท์ใหญ่ ลังอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆกองอยู่พะเนินเทินทึก ผู้กองหนุ่มที่นั่งจดบันทึกอะไรบางอย่างลุกขึ้นยืนตรงทำความเคารพ ผู้การ คินเอขานเรียกผู้บังคับบัญชา นั่งนั่งนั่งคินเอตามสบาย เครื่องบินสองลำที่จอดสงบนิ่งอยู่บนลานบินลูกรังเบื้องหน้า อยู่ห่างราว 300-400 เมตร ทางด้านซ้ายมือของท่าน ผู้การนั่งเก้าอี้เบื้องหน้าโต๊ะทำงาน ผู้กองหนุ่ม มองลอดเต็นท์ออกไป ยังพอมองเห็นเครื่องบิน คินเอ เรื่องที่ผมสั่งให้ ทิ้งหมวดปืนเล็กไว้ที่นี่หนึ่งหมวด คุณจัดการหรือยัง เรียบร้อยครับผู้การ แต่ผมยังข้องใจอยู่ว่า ท่านให้ค่ากองกำลังหนุ่มศึกหาญพวกนี้มากเกินไปหรือเปล่า ถึงกับต้องทิ้งกำลังไว้ นี่ถึงหนึ่งหมวด ผู้กองพูดเป็นเชิงไม่เห็นด้วย ลำพังแค่จะรักษาเมืองหางให้ได้ก็เต็มกลืนแล้วการที่จะส่งหน่วยจารชนเข้ามาทำลายเครื่องบินถึงที่นี่ ผมว่าแทบ จะไม่มีทางเป็นไปได้เลย คุณยังไม่รู้จักเทนเพเพื่อนผมดีพอ ผู้การยิ้มยิ้มแต่คิ้วกลับขมวด ไม่แน่จริงเทนเพไม่อยู่มาได้ถึงวันนี้หรอก ผมได้ยินแต่ชื่อเขาเก่งมากหรือครับผู้การเทนเพคนนี้ คุณคิดดูสิ เมืองหางแค่กองกำลังเล็กๆแต่ทำไมยังยันกับเราได้จนถึงวันนี้ กลุ่มอื่นๆใหญ่กว่าเงินหนากว่า แต่กลับป้อแป้ไปหมด บางพวกแปรพักเข้าไปเป็นพวกเราด้วยซ้ำอาจเป็นเพราะเทนเพ มีหลังพิงที่ดีคือเมืองไทย พูดอย่างนั้นไม่ดี เมืองเรากับเมืองไทยยังเป็นมิตรประเทศกันอยู่นะ จะกระทบกระเทือนต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ท่านผู้นำสูงสุดของเรากับท่านผู้นำสูงสุดของเมืองไทยก็ คล้ายๆกัน ต่างก็เป็นทหาร ที่ไทยเมืองหางยันเราอยู่ได้ไม่ใช่เพราะหนีทะลักเข้าไทยได้ง่ายเท่านั้นหรอกคินเอ แต่เพราะเทียนเพ ผู้การชายชื่นคนนั้นเข้มแข็งมากสมัยโน้น ครั้งที่เรายังเป็นเด็กหนุ่มอยู่ ในโรงเรียนนายร้อยด้วยกันเทียนเพดูจะได้กว่าผมทุกทาง ยกเว้นอย่างเดียว ที่เขาไม่ได้กว่าผม หรืออาจเหนือกว่าผมด้วยซ้ำคือความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ ท่านเคาะนิ้วเบาๆที่โต๊ะ คุณคิดว่าภารกิจของเราจะบรรลุเป้าหมายสมที่บรรดาท่านผู้นำมอบความไว้วางใจได้ไหม ผมเชื่อมั่นในผู้การ คินเอพับ เอกสารตรงหน้า เอาปากกาสอดไว้ ผมขออนุญาตอย่าว่าผมสงสัยใครรู้เกินขอบเขต อันควรของทหาร ศึกเมืองหางที่ผ่านๆมา ที่เราตีไม่แตก เป็นไปได้ไหมครับว่าเกิดการทุจริตคอร์รัปชัน ทหารไม่ซื่อตรงต่อภาระหน้าที่ ผมคงจะวิจารณ์ไม่ได้ในข้อนี้ ไหนๆผมก็ห้ามความสงสัยใครรู้ของผมไม่ได้แล้ว ท่านผู้การครับผมขออนุญาตเรียนถามความเห็นของท่าน หน่วยเหนือของเราขึ้นไปท่านเชื่อมั่นแค่ไหนดูเหมือนจะมีการปีนเกลียวกัน กีดกันกัน ปัดแข้งปัดขากันเองสูงมาก ผมยังไม่ตอบคุณในวันนี้ลูกชาย ท่านถอนใจแล้วลุกขึ้น วันหนึ่งข้างหน้า หากผมเป็นใหญ่ขึ้นมา ผมจะทำกองทัพให้สง่างามกว่านี้ มัวหมองด่างพร้อยน้อยกว่านี้ ท่านผู้นำสูงสุด อุดมการณ์สังคมนิยมแบบพม่า ผมเชื่อว่าปฏิบัติให้เป็นจริงได้ เพียงแต่วันนี้มันยังเร็วเกินไป เพิ่ง7 ปีเท่านั้นเองกินเอ คงต้องใช้เวลายาวนานกว่านี้บ้าง ใจเย็นหน่อยลูกชาย ท่านตบไหล่ทหารคนสนิทเบาๆ ฝรั่งขายพิษไว้เยอะ ช่วงที่ผ่านมาเราทำได้ก็เพียงเก็บกวาดบ้านช่องให้รกน้อยลงเท่านั้นเอง เรื่องหมวดปืนเล็กเฝ้าเครื่องบินจัดการให้เรียบร้อย